การเดินทางของหลายหลายคน เบิ่งแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสำหรับข้อยแล้ว การเดินทางให้อิหยังหลายกว่านั้น บ่ว่าสิเป็นการเห็นชีวิตของผู้คนในระหว่างการเดินทางของเรา ในแง่คิดมุมมองที่หลากหลาย กับการสนทนากับผู้คนที่เราได้พบเจอในระหว่างทาง
ร้อยบาท
สองร้อย
สองร้อยบาท
สองร้อย
อืม
ตัวนี้หวะ
เออ
ตัวนี้สองร้อย
สองร้อย
อ่าทรงผู้หญิงงามเนาะ
งามไหม นี่ไปใส่ลองเบิ่งมันเข้าแขนแบบนี้ หลายคนมักแบบไปใส่ลองเบิ่งก็ได้
เอ้าลองความจริงว่าของใคร
ทุกเรื่องราว ทั้งที่ถูกใจและบ่ถูกใจ มันสิเป็นบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ที่สอนให้ข้อยรู้ว่า ชีวิตคนเราบ่ได้มีแค่ด้านเดียว เมื่อโดนขึ้น มุมมองการเบิ่งสังคมของเราก็สิมีความหลากหลายตามระยะเวลาที่เราใช้ชีวิตที่ผ่านมา
หากระจับอยู่ตลอด
ลงที่รถสายใต้
ฮะทางพี่ เออ หาก็มาฮอดนี่นะของที่เราซื้อมาให้เจ้า นี่ ขนม โอวัลตินแล้วก็นมข้น อันนี้ก็เป็นกาแฟ กาแฟซอง ไปกันเด้อสนะอันนี้ติไปทหน้ามาที่สิมาแว่ โอเค บ๊ายบาย
ตอนนี้ข้อยกำลังนั่งท่ารถไปปากซัน จักหน่อยรถก็คือสิเข้ามาแล้วล่ะ รถเมล์คันนี้เพิ่นพึ่งมาถึงเวียงจันทน์ ข้อยคิดว่าข้อยคงจะได้นั่งรถคันนี้ล่ะลงเมือปากซัน
อันอ้ายรถเมล์สิออกจักโมง
ออกเลย
ออกแหละ
เออจักหน่อยก็ออกเลย
จักหน่อยก็ออกแล้ว ว้าวค่อยเอาลงได้อยู่ค่ะ งอลงแล้ว
เบอร์เน็ตเบอร์เน็ต
ปากซัน อ๋อ เราจะไปคำม่วน
การเดินทางบ่ค่อยสะดวกปานใด เพิ่นกำลังแปลงทางอยู่ จากเวียงจันทน์ไปปากซันใช้เวลาเดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นั่งเพลินเพลินเบิ่งวิวสองข้างทาง ความเขียวงามของต้นข้าวสองข้างทาง เฮ็ดให้ข้อยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้พอสมควร เห็นบ้านเรือนของชาวบ้าน ก็เฮ็ดให้เราลืมเวลาในการเดินทางไปได้ชั่วขณะ จากความรู้สึกที่เบื่อเบื่อก็หายไปได้ชั่วคราว และในตอนนี้การเดินทางของเราก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้ว บ่อนนี้เป็นวัดพระบาทโพนสัน ที่ทุกคนรู้จักกันดีในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ตราบใดที่ข้อยยังมีลมหายใจ การเดินทางย่อมหลีกเลี่ยงบ่ได้ ทางที่ดี เราควรเฮ็ดให้การเดินทางเป็นเรื่องที่ม่วน หลายกว่าเรื่องที่สิไปวิตกกังวลกับมัน การเดินทางของมื้อนี้ สิ้นสุดลงที่จุดหมายปลายทาง เมืองปากซัน